จะจับบท พี่น้อง สองกษัตริย์ บิดาตรัส ขับไล่ ออกไพรศาล เป็นกษัตริย์จักรพรรดิ พิสดาร มาเรียนการเป่าปี กระบี่ กระบอง พระเชษฐา ว่าโอ้ พ่อเพื่อนยาก สู้ลำบากบุกบาน กันทั้งสอง เข้าถึงวังยังมิทันได้ ทดลอง ก็มาต้องยากเย็นเป็นภัย พาน พระอนุชา ว่าพระพี่นี้ ขี้ขลาด เป็นชายชาติช่าง ไม่กลาง แม้นชีวังยังไม่ บรรลัยลานก็เส สารสอนไป คงได้ ดี พระเชษฐา ว่าจริง แล้วน้องรัก เจ้าแหลมหลักตักเตือน สติ พี่ พลางประคองน้องรัก โชลลี เข้าหยุดยั้งฟังนาที เย็นสบายเอ่ยเอ่ย
ว่าเลย
เราเดินทางมาเหนื่อยแล้วน้องศรีสุวรรณ เรานอนพักตรงนี้
ปากเอ่ย นั้นเอ่ย เหล่ามานพเอ่ยบุตรพระเอ่ยท่านตา ลัดเลี้ยวเที่ยวเล่น ถึงหากสาย เป็นผู้ชายพี่น้องทั้งสอง คน
พิสดรูปร่างช่างทรงชม
งามกระลมหลากจิตคิดชา
แต่แล เลงเพ่งมองต้องกระมน
จึงชวนกันจรดนบนเนินทราย
เข้ามาใกล้ ใส่ทองสองกษัตริย์ สมนัตทำตายดังใจ ไม้
เอ๊ะ ทั้งสองคนนี่เป็นใครไม่ทราบนะ
นั่นน่ะสินะ
ทำไมมานอนหลับอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้นะ
แปลกจังเลยนะ
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ
เอาท่านกันแล้วกัน ลองเข้าไปไต่ถามดูสิ
อืม ท่านเก่งมาก
ที่พราหมณ์สามคนน่ะ เป็นใครมาจากไหนกันจ๊ะ
อืม
ข้าชื่อโมรา ปีชาชาย มีแยบคายชำนาญ ในการกล เอาฟางมาผูก สำเภาได้ แล้วแล่นไปในจังหวัด ไม่ขัดสน
ข้ามีวิชาชื่อสานนท์ ร้องเรียกฝนลงได้ดังใจจง
เก่งนะ
ข้านี้มีนามพราหมณ์วิเชียร เที่ยวร่ำเรียนสงครามตามประสงค์ ถือธนูสู้ศึก นึกทนง หมายจะปรงชีวาปัจจามิตร ธนูนั้นลั่นที ละ7 ลูก หมายให้ถูกตรงไหน ก็ไม่ผิด ล้วนแรกรุ่นร่วมรู้คู่ชีวิต เคยมาเล่นเป็นนิด ที่หาดทราย
เข้ามาใครใส่ทองสองกษัตริย์
สมนัตถามไทยดังใจ มา
ดู รามานพทั้งสองนาย
เพื่อนชายชื่อไร ไปไหน มา
เดินดงล่องทางมาต่างบ้าน
จงแจ้งการให้เราฟังที่กลางคา
ไม่มีพี่น้องญาติกา
เราจะพาไปไว้เรือนเป็นเพื่อน กัน
เธอมีญาติพี่น้องไหมจ๊ะ
รักฟังความถามทัก เห็นรัก ใคร จึงขาน ใคร จึงขานไข ความจริง ทุกสิ่งสรร
เราชื่ออภัยมณี นี่ศรีสุวรรณ เป็นพงพันธ์จักรพรรดิ สวัสดี
โอ้เป็นกษัตริย์
ไปร่ำเรียนวิชา ที่อาจารย์ ตำบลบ้านจันตคาม พนาศรี อันตัวเราชำนาญ การดนตรี น้องเรานี้ชำนาญ การศาสตรา
แปลกนะท่าน
พระบิตุเลศขับไล่ มิให้อยู่ ว่าเรียนรู้ต่ำชาติวาสนา
น่าสงสารจังเลยนะ
เราพี่น้องสองคน จึงสนมา มิรู้ ว่า มิรู้ว่า จะพำนัก พักที่ใด
นรุนพรามสามคน เอ่ย ได้แจ้งอัด ว่ากษัตริย์ สุริวงศ์ ไม่สงสัย พระนดนาง บังคม ขออภัย พระยา ได้ ถือความ ข้าสามคน
ซึ่งองค์พระอนุชา เรียนอาวุธ เข้ายงยุทธข้าก็เห็น ว่าเป็นผล แต่ดนตรีนี้ดู ไม่ชอบกล ข้าแสนสนเท่ในน้ำใจจริง
อันดนตรีมีคุณที่ข้อไหน หรือใช้ได้แต่ข้างเที่ยวเกี้ยวผู้หญิง
ยังสงสัยในจิต คิดประวิง จงแจ้งจริงให้สว่างกระจ่างใจ
แล้วท่านนะ
พระฟังความพระน้อย เอ๋ยสนองธรรมจึงเล่าความจะแจ้งแถลงไข
อันดนตรีมีคุณ ทุกอย่างไป ย่อมใช้ได้ดังจินดาข้าบุรินทร์ ถึงมนุษย์ครุฑาเทวราช จตุบาทกลางป่าพนาสิน แม้นปีเราเป่าไปให้ได้ยิน ก็สุดสิ้นโทโสที่โกรธา ให้ใจอ่อนนอนหลับ ลืมสติ อันลัทธิดนตรีดีหนักหนา ซึ่งสงสัยไม่สิ้น ในวิญญา จงนิทราเถิดจะเป่าให้เจ้าฟัง
จะจริงหรือ
แล้วหยิบปีที่ท่าน
นั่นน่ะสิท่านนะ ไม่น่าเป็นไปได้นะ
อาจารย์ให้
เพลงเพลินสาไทยดังใจ ว่า
พระเป่าเปิดนิ้วเอกวิเวกดัง
สำเนียงวางแวงแววเจ้าจับเมื่อใจ
ในเพลงปี ว่า สาม ที่พระมา ยัง ไม่เค
ดีเหมือนกันนะ
ย เชยชิด พิษ สมัย ถึงร้อยรถ บุพา สุมาลาย จะชื่น ใจ เหมือนสตรี ไม่มีเลย พระจันทรจรสว่าง กลางพยม ไม่เทียม ชม นางงาม เจ้าพราม แม้ได้แก้ว แล้วจะคอย ประคองเธอ ถนอม เชย ชมชม ประโลมลาน
เอ๊ะ เสียงนี้ มาแต่ไหนนะ มันช่างไพเราะซะจริงๆจับจิตจับใจ โอ้ยหล่อทีเดียวล่ะ
สวดทรงองค์เอวช่างอ่อนแอน เป็นหนุ่มแห่หน้าชม สมสมา ถ้าแม้ได้กับ คู่ชีวาน จากประสานกอดแอบไว้แนบเนื้อ น้อยหรือแก้มซ้ายขวา ช่างสมรูปเนตร วิไลเลือ ทางลมปากเป่าปี ไม่มีเครือ นางผีเสื้อตาดู ทั้งหูฟัง ยิ่งปั่นป่วนรวนเร เสน่ห์รัก สุดจากเวียนยาเหมือน ตลดพุทธเลิงขึ้นตึงตัง โดยกำลังอดทนจนจะ จนละมนมุนกลมดังลมพัด กอดกระวัดอ้อมมองพระสองชา กลับกระโดดลงน้ำเสียงดัง
สีสุวรรณ
ไปเป็นผัวน้องเทพไปในของคา
สีสุวรรณ ไปเป็นผัวน้อง หล่อๆอย่างนี้นะ
ไปเป็นผัวน้องเถอะ